ดูผลงานเช้านี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีลมแรงมากๆอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ สปริงเอาไม่อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ Kangplanoi Channel มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่สระบุรี มาแค้มปิ้งนะคะ ออกจากกรุงเทพมาขับรถมาเรื่อยๆนะคะ ปรากฏว่าระหว่างทางเรามาเจอฝนซะแล้ว แต่พอจะเข้าเขตสระบุรีปุ๊บมีฝนมาแล้ว ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็กังวลอยู่เหมือนกันว่า หน้าร้อนเดือนเมษาอย่างเงี้ย เรามากางเต็นท์เราจะอยู่กันได้เหรอ นี่เห็นฝนแล้วก็ชื้นใจขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ พาเดินเล่นค่ะ ตอนเช้าๆคืออาจจะไม่ได้วิ่งไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ช่วงนี้เข่าไม่ค่อยดีแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวพาเดินเล่น ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ โควิดต่างๆมาอยู่ป่าอยู่เขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีนะคะ ไม่ต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา เรามากันทั้งหมด 3 ครั้งแล้วแหละ แต่เพิ่งมีรอบนี้แหละค่ะที่จะได้มาถ่ายทำรีวิวกันจริงจังนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็น ดูอีกมุมนึงนะคะ ตรงโน้นนะคะ ที่พวกเราพัก ที่พวกเรากางเต็นท์กัน ตรงโน้นนะคะ นี่เป็นบริเวณปักเต็นท์อีกเนินหนึ่งนะคะ ที่เราชอบเนิน 13 ค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่กว้างมาก วิวสวยมาก ตรงนี้เราก็เคยมาพักอีกเช่นกัน ตรงนี้เป็นเนินหินเกรดนะคะ 16/1 16/2 แล้วก็ตรงนู้นนะคะ 16/3 ซึ่งจะใกล้ห้องน้ำ ที่จอดรถก็อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ขนของ drop ตรงนี้ตุ้งใกล้มาก ถ้าเกิดใครพักเนินข้างบนนู้น ก็จอดรถตรงนี้เช่นกันนะคะ แล้วก็ขนของนิ้วหนองนิ้วหนองขึ้นไปข้างบน แล้วตรงนั้นที่เห็นก็คือจุดกางเต็นท์ของเราเองค่ะ ที่เรามาพักวันนี้นะคะ ที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะคะ แต่ละจุดจะมีจุดเสียบปลั๊กไฟไว้ให้นะคะ ห้องน้ำห้องท่าสะอาดแล้วก็จุดซักล้างต่างๆ ดูวิวกันค่ะ วิวนี้พูดได้เลยว่า 10 เต็ม 10 นะคะ เรามาพักที่นี่ 3 ครั้งแล้วทุกคนถ้าไม่ดีจริงเราไม่กลับมานะคะ ข้างหน้าที่เห็นสีส้มนี่จะเป็นเนิน VIP ค่ะ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะแล้วก็แยกชายหญิงสะอาดสะอาดห้องน้ำแห้งตลอดเวลาไม่แฉะนะคะ นี่กำลังเดินขึ้นไป เดินขึ้นเนินนะคะ ถ้าได้ยินเสียงหอบก็ไม่ต้องตกใจ มาดูวิวกันทุกคน โอ้ นี่เต็นท์ของเราค่ะ รอบนี้เรามาพักเนิน 10/2 เราอยู่ข้างบนนะคะ จะสังเกตได้ว่าแต่ละเต็นท์นะคะ distancing ค่อนข้างเยอะมากค่ะ ดูบรรยากาศเต็นท์เราค่ะ อุปกรณ์นี่แทบจะขนมาทั้งหมู่บ้าน <laughs> นี่ถังขยะก็ของเราเป็นอีก item หนึ่งที่แบบสั่งซื้อผ่าน Shopee Lazada มานะคะ เต็นท์เราใช้เต็นท์สนามป่า <laughs> ทุกอย่างได้มาจาก Shopee Lazada ทั้งหมด ก็ tarp โต้ลมโต้ฝน ใช้วิดาลิโด เคยรีวิวไว้แล้วค่ะในคลิปก่อนหน้านี้ จุดเสียบไฟ เราอยู่เนิน 10/2 นี่เตาปิ้งย่างของเรา Shopee Lazada เช่นกัน แห่ ว้าว ตามมานะคะทุกคน ดูผลงานเช้านี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีลมแรงมากๆอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ สปริงเอาไม่อยู่นะคะ คือจะผูกอย่างนี้ แต่อันเนี้ยเป็นตัวใหญ่นะคะ อย่างตัวเนี้ยก็ยังอยู่ได้ เราจะผูกกับ หูเชือกของ tarp อย่างนี้นะคะ อันนี้เอาไม่อยู่ นี่ค่ะ พัง ไปหมดอย่างตัวนี้ อันนี้ก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่านี่ใกล้แล้วค่ะ อยากให้ทุกคนดูว่า เอ้ย รอบนี้เราไม่ได้มาเล่นๆ นี่ค่ะ สปริง พอเวลามีลมมีอะไรอย่างนี้มาค่ะ มันก็จะช่วย มันก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้ เต็นท์เรา ไม่ปลิวนะคะ เหมือนเป็นการ ผ่อนแรงนิดนึง เหมือนตัวนี้ก็ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว เรา อาจจะ ไม่รอดแล้วก็ได้ <laughs> คือรอบนี้นี่ก็แบบว่าสุดนะคะ ขนาดเราใช้สปริงช่วย ตัวนี้อยู่ด้านหลัง อาจจะโดนโยกน้อยหน่อย ดึงตัวนี้ ตัวนี้เป็นเสาดึงตัวนี้ แต่ตัวที่ดึงขา อันนี้มาสรุปผลงานตอนเช้าให้ดูนะคะ และตอนนี้เองก็ยังมีลมแรงมาก ลมแรงมากอยู่นะคะ พังไป3ค่ะทุกคน พังไป3 แล้วที่เหลือก็ใช่ว่าจะเต็มร้อย ดูลมค่ะ แต่วิดาลิโดทาร์ปนี่คือสู้ลมได้ดีมากจริงๆ เอ้ย feel มันได้ ดูสิคะ สุดยอดกับสปริงของเรา <laughs> โอเค กลับไปบ้านรอบนี้ก็ยังต้องออเดอร์สปริงหรือไอตัว เนี่ยค่ะเขาเรียกตัวเกาะตัวนี้ใหม่ คือพังแบบสุดมาก ดูดิ เฮ้ย แต่ feel มันได้ไม่เป็นไร การมา Camping ก็คือ adventure ที่แท้ true <laughs> ถึงแม้ว่า เราแทบจะเอาตัวไม่รอด <laughs> เฮ้ยในเต็นท์มีคนกินมาม่าอยู่ คือวันนี้ยังไงคงไม่รอดแน่นอนค่ะ ถ้าสปริงเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ขนาดเรามีสปริงคอยทุ่นแรง แต่ว่าตัวหูเกาะตัวนี้ก็ต้องแข็งแรงด้วยนะคะ รอบหน้าเอาใหม่เราจะมาลองสปริงตัวใหญ่กว่าเดิม เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู ดูลมนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเก็บเต็นท์กันแล้วค่ะ เก็บเต็นท์แล้วก็ต้องเก็บ tarp นะคะ สุดท้ายแล้ววันนี้ tarp ของเราอยู่รอดนะคะ นี่เก็บอุปกรณ์กัน ลมแรงมาก โต้หนักมากค่ะวันนี้ ลมแรงมาก บรรยากาศก็ยังคงขมุกขมัวอยู่นะคะ จะกลับกันแล้วนะคะทริป Long Holiday ของเรานะคะ ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคลิปนี้จะเป็น activity เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นใน P&N One Lay นะคะ อยู่ที่มวกเหล็กสระบุรีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วย กิ้ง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 ตรงนี้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ